สวัสดีครับ กับผมนายโชคชัย รัตนพันธ์เลขที่ 5ม3/2วันนี้จะมารีวิวทีมที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมไปกันเลย อันดับ 7 คือสโมสรลิเวอร์พูลนะครับผมได้แชมป์ไป 1 สมัยในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับผม อันดับ 6 สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ไป 1 สมัยในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ครับผม อันดับ 5 คือสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับผมได้แชมป์ไป 1 สมัยในฤดูกาล 1994 ถึง 1995 อันดับ 4 สโมสรอาร์เซนอลนะครับผมได้แชมป์ไป 3 สมัยในฤดูกาล 1997 ถึง 1998 2001 ถึง 2002 2003 ถึง 2004 ครับผม อันดับ 3 สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมได้แชมป์ไป 5 สมัยในฤดูกาล 2011 2012 2013 2014 2017 ถึง 2018 2018 ถึง 2019 2020 ถึง 2021 อันดับ 2 สโมสรเชลซีนะครับผมได้แชมป์ไป 5 สมัยในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 นะครับ 2005 ถึง 2006 2009 ถึง 2010 2014 ถึง 2015 2016 ถึง 2017 นะครับผม และอันดับหนึ่งนะครับผมคือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ไป 13 สมัยนะครับผมในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 1993 ถึง 1994 1995 ถึง 1996 1996 ถึง 1997 1998 ถึง 1999 1999 ถึงปี 2000 2000 ถึง 2001 2002 ถึง 2003 2006 ถึง 2007 2007 ถึง 2008 2008 ถึง 2009 2010 ถึง 2011 2012 ถึง 2013 นะครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ